อ่าตอนนี้ครับตอนนี้หลังจากจุดชมวิวดงสะคานะครับเฮามาที่น้ำตกจิกมีนะครับ มันจะเป็นแหล่งหิน ไอ้คล้ายๆเป็นร้านหินรถหลั่นไอ้น้ำกัดเซาะนะครับเนาะข้างล่างเขาเนี่ยมันจะเป็นพื้นหน้าผาครับ แต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำเนี่ยโอ้โหจะสุดยอดมากแจ๋วมาก
ต้องมาหน้าฝนเนาะ
อ่าต้องต้องมาหน้าฝนเลยไอ้ ปลายปลายฤดูฝนก็เลยนะเบียร์นะเห็นไหมมันจะเป็นไอ้เหมือน ม่านมาเลยครับเห็นไหมเป็นลานไอ้ ลานหินมา แจ๋วสุดยอด ครับ พบกับชโย Channel ครับผมกับ คุณ ซิบีอ่าไม่แล้วครับสองสหายเพื่อนตายเมื่อวานนี่บเข็ดบลาบครับ ไป ภูผาม่านรถล่มแขนเดี้ยงวันนี้พักผ่อนหนึ่งวันเก็บไปเบิดตนเบิดโตเลยนะเก็บฮอดงามขาครับผมพี่น้อง วันนี้เรามาที่สนามเอลเซ่นะครับ ที่บ้านว่าทองเนาะเบียร์นะ เขามากินอย่างมือน่ะ
ยังก็ต้มเก้าครับต้มเก้า
เออต้มเก้าเป็นมาเป็นอ่า signature ของร้านนี้เดี๋ยวผมจะซิมไปเบิ้ง มันเป็นต้มข้าวเออไอเพราะว่า
ได้ข่าวว่าแซ่บ
เป็นร้านขึ้นชื่อของสนามฟุตบอลเอลเซ่นะครับนะ
ในเมืองภูเขียว
อ่ามันมีโอ้
โอ้ตาเสียบเลย
มันมีเนื้อมี เห็ดหูหนูแล้วก็หน่อไม้ครับเดี๋ยวลองซิมเบิ้งครับผม อาหารขึ้นชื่อได้ signature ได้เบิ้งนะ โอ้
เป็นไงคือปะ
แจ๋ว แห้งแห้งแห้งจิ้มแห้งแซ่บ อีเละ
น้ำจิ้มนี่กินยังไงน้ำจิ้มเนี่ย
น้ำจิ้มมันราดเลยหรอกูว่านะ
ไม่เคยกินต้มเก้าด้วยเนี่ย
เออ อืม สุดยอดครับมาลองเราสิบ่ผิดหวังครับผมขนาดซิมด้วยนะ เดี๋ยวได้กับข้าวกับบ่แพงครับหม่องนี้ครับนะมาเบิ่งเลยสุดยอดครับน้ำมัดตากรีวิวเลยนะลองดูครับ อ่ะ หลังจากต้มก้าวมันนะครับนะ แล้วขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับอาหารที่ signature ที่เกิดมานี่คนชัยภูมิชัยภูมิภูเขียวกินนี่คือเคยกินแต่หม่ำทอดนะครับแล้วก็ หม่ำดิบหักพริกหน่วยใส่นี่ อันนี้เลยครับนี่แนะนำ คั่วหม่ำทอดว่าท่านว่าโอ้พอได้กินมันมันเป็นยังไงรูปร่างพอกินอ่ะโอ้โหสุดยอดครับ
ต้องกินเบิงต้องกินเบิงครับ
เนี่ยต้องกิน ต้องลองมาที่เอลเซ่ที่เดียวครับหม่ำทอดนะครับ
อืม จับจับ
อืม
บักทั่วหมดแล้ว
อืม
ผักหมด
เจ้าอีกอย่างหนึ่งสิเบคือหยัง
หมูกรอบยังไงรู้นะหมูกรอบลวกเกลือแซ่บ้
หมูกรอบคั่วเกลือเนาะโอ
หมูอันหนังกรอบนุ่มๆๆๆไหมมันมัน
นึกว่ามันนึกว่ามันหนังมันจะหยาบครับแต่ว่า พอกัดกรึบเข้าไปเนี่ยมันมันฉ่ำข้างในมันแตก สุดยอด
แล้วมาไปกินหมูกรอบที่ไหนมันมีแต่นิ่มๆเนี่ยเนาะอันนี้มันแบบว่าหนังมันกรอบกุ้ง
อืม ที่อื่นเนี่ยมันจะหยาบนะ
อืม
หยำหยำโอ้หยำจน
เนี่ยก็มันกรอบอืม
เขาเบิ่งเก็บแขวแล้วครับเนี่ยหยำจนเก็บกรามแล้วนะกรามขึ้นหนาหนาปั้นนะ
อืม
แต่ที่เนี่ย สุดยอด แนะนำมา เส้นทางมาไม่ยากครับสายบายพาสเส้นภูเขียวบ้านบ้านหวาดท้อง
จะว่าหนังกรอบอีหลีแบบ
อืม ก็มีมูลนี่นี่คนหนึ่งอ่ะหญิงพัด ได้ยินข่าวมาเป็นขายเป็นเศรษฐีนี้ขายลงสีหน่อยมาทันเนาะมันมา เออมาเด้อพัดเด้อ ได้ยินได้เบิ่งคลิปนี้ลงมาเด้อมาเลี้ยงกูเด้อเออมาเด้อ
อันนี้ก็ต้มเก้า
เศรษฐีนี้ลงสีหน่อยอ่ะมาเลี้ยงกูเด้อ
ต้มเก้านี่ก็แซ่บเห็ดหูหนูแห้งแซ่บ
ครับผม
เห็ด
แจ๋ว
หมูมันไหนมันได้เงินคันเฮ็ดบ่ดีมันบ่ได้เด้เงิน <laughs> โอ้ยคนละเขาท่านว่า
หน้า มันครบครบเลยหน้าต้องไปเบิ่งมันหลายๆเด้อมันคน
ก็
พันกว่าคนเลยเด้อมันบอกว่า
มันมีพันกว่าคนอยู่แต่ว่า